บรรยากาศวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะครับ มิถุนายนนะครับ ก็มี คณะบุญนะครับ มาร่วมตั้ง เป็นโรงทานแจกจ่าย พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ ผ่านเข้ามาแวะเยี่ยมชมบารมีพ่อพลายเอกชัย นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ คนมาเยอะตลอดครับ ก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านทุกคนมาได้ตลอดนะครับ นี่กับรถของแขกผู้มาเยี่ยมพ่อพลายชัยนะครับ เนื่องจากว่าทุกท่านขอพรและได้สำเร็จจากพ่อพลาย นะครับ ผู้คนก็เลยหลั่งไหลมานะครับ วันนี้กระถางธูป แน่นตลอดนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ครับ มาขอพรหลวงปู่กันนะครับ มาขอพรปู่คำยอดประกำ มาขอพรพ่อพลายเอกชัยกันบรรยากาศ นะครับ เช้า วันอาทิตย์ที่สิบแปด ก็มี พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ มาเยี่ยมชมพ่อพลายมาร่วมอาบน้ำพ่อพลายตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงเลยครับ ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ครับ อีกไม่นานเกินรอแน่นอน เรื่องพ่อพลายเอกชัย ก็อยากให้ทุกคน รีบมากันก่อนนะครับ เผื่อว่าวันหนึ่งท่านจะไม่มีโอกาสดูนะครับ ตอนนี้พ่อพลายก็ เปล่งปลั่งมากๆครับ บารมีขึ้นสุดๆเลยครับ ขอ ขอเสียงหน่อยเสียงดังๆหน่อยครับพ่อเสียง เสียงรอเสียงรอก่อนช้างรอยังไงช้างรอ ขอเสียงรอๆครับ สูงบนสูง ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่นะครับ